มาดึกมากวันนี้มาดึกมากใช่ วันนี้มาทันทุกคนนอนดึกอยู่นะคะเนี่ยตอนเนี้ย เพิ่งแยกกันกับพี่เหนือ อันนี้อวด เป็นไงบ้างคอนเทนต์วันนี้สนุกไหมคะทุกคน หายคิดถึงใช่ไหม ฟิน <laughs> ได้เลยเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวหาคอนเทนต์เต้นด้วยกันอีก จะมาบอกว่า ร้อนในใกล้หายแล้วนะทุกคน เริ่มหายเจ็บร้อนในแล้วนะคะมันค่อยๆยุบแหละ วันนี้แวบมาหาเพราะว่าวันนี้ มี พี่ๆมา บอกว่าคิดถึงใช่ไหม ตอนนี้น้องอยู่ข้างนอกนะทุกคนยังไม่ได้ อยู่ที่ห้องนะ อาจจะมีเสียงวุ่นวายนิดนึง เพราะว่า แบตใกล้จะหมดละ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนแป๊บเดียว มาแวะหานะคะ อ๋อกำลังดูตอนจบเหรอ ใช่วันนี้เป็นตอนจบของทาง ทางช่องใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม จะขอเลขหนูอีกแล้วหนูให้เลขไปอุ๊ย พรุ่งนี้วันที่หนึ่งนี่ พรุ่งนี้วันที่หนึ่งใช่ไหม อุ๊ย เป็นเลขคนดูนะคะ ถือเป็น เป็นโชคดี กินข้าวแล้วเรียบร้อยวันนี้ กินเยอะมากอิ่มมากคืออุ๊ยทำไมโดนตกบ่อยจัง รู้สึกว่า เริ่มอยู่กับพี่เหนือแล้วอาจจะ อ้วนแล้วนะคะเพราะว่าพากันกินอย่างเดียวเลย วันนี้แตงกวาอาบน้ำแล้ว วันนี้อาบน้ำแล้วอาบน้ำหอมๆไปหาสาว ดีใจด้วยนะคะที่อาบน้ำ ก็ มาแวบๆทักทายทุกคนนะ เพราะว่าเหงา วันนี้หนูอาบน้ำแล้วทุกคน วันนี้มีคอนเทนต์มาให้ทุกคนเยอะเลย คือแบบ สามารถลงได้อีกหลายวัน แตงกวาเป็น ลูกครึ่งสุโขทัยกับอุตรดิตถ์นะคะ แต่ว่าแตงกวาเกิดเกิดและใช้ชีวิตที่พิษณุโลกค่ะ พ่อกับแม่เจอกันที่พิษณุโลกนะคะทุกคน ถือเป็นลูกครึ่งไหมคะ ใช่อยู่พิษณุโลก คุณแม่ค่ะ แต่จริงๆแตงกวาแบบ เกิดเกิดแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่พิษณุโลกมาตั้งแต่เกิดเลย ใช่ เด็กจ่านกร้องค่ะทุกคน เป็นเด็กจ่านกร้องนะคะ พี่ดิดหล่อ ทานข้าวแล้วค่ะพับกซอยค่ะ พูดใต้เหรอ อยากให้พูดใต้คำไหนคะ ทุกคนคือวันเนี้ย ตื่นหนูอะ <laughs> หนูอะตื่นเต้นเอง คือตื่นเต้นกับการไปจีนครั้งนี้มากๆ เพราะว่าไม่เคยไปต่างประเทศมาก่อนเลยใช่ไหม แล้วพี่ๆเขาแบบมันหนาว เขาบอกว่ามันจะหนาวนะ หนูก็แบบ หนูจะต้องไปซื้อเสื้อซื้ออะไรยังไงบ้าง ก็เลย ได้ไปซื้อเสื้อวันนี้แล้วก็ เอ่อถามเรื่องแบบเขาต้องเอากระเป๋าแบบไหนไปแบบ กระเป๋ามันต้องใหญ่มากไหมเพราะกลัวว่า เราจะเวอร์เกินไปหรือเปล่าเพราะว่าไม่รู้ว่าไปต่างประเทศมันต้องใช้กระเป๋าแบบใหญ่ขนาดไหนแบบว่า พกไปเยอะไหมหรือว่าเสื้อมันเขาใส่เสื้อแบบเป็นพองๆหนาๆหรือเปล่าหรือว่าใส่เป็นแบบเสื้อฮู้ดธรรมดาอะไรอย่างงี้ก็เลยตื่นเต้นมากก็เลยวันนี้ก็เลยไปเดินช็อปไปเดินซื้อแต่ก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาเยอะหรอกเพราะว่าคิดว่าคงไม่น่าได้ใช้บ่อยๆเท่าไหร่ ก็ซื้อมาเท่าที่จำเป็นนะคะแล้วก็ อะแดปเอา ตื่นเต้นอ่ะ เอื้อยค่ะ ใช่ที่ที่เราจะไปแฟนไซน์กันที่เซี่ยงไฮ้นะ ก็คือเป็นครั้งแรกที่ไปตื่นเต้นอะ แบบถามทีมงานถามพี่แสงถามพี่เหนือว่าแบบ หนูต้องเอากระเป๋าแบบไหนไปหนูคือมันหนาวจนกระทั่งที่ต้องใส่โค้ทหนาๆหรือเปล่าเขาบอกว่าอาจจะต้องเอาไปด้วยนะอะไรอย่างงี้ก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวหนูไปดู ไปดูเลยเพราะว่าช่วงสิ้นเดือนที่ ในห้างก็เหมือนจะ เอ่อ มันเซลล์เยอะ มันลดราคาเยอะนะคะทุกคนก็เลยโอเคปะ เอกสารเรียบร้อยหมดแล้ว ทุกคนเดี๋ยวใกล้จะไปแล้วนะ คืนนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะทุกคนเดี๋ยวแตงกวาจะไปแล้ว แวะมาทักทาย ฝันดีนะคะทุกคนไว้เจอกัน ไม่แน่ว่าวันไหนแต่ว่าพรุ่งนี้แตงกวามีเรียนอาจจะ เงียบๆหายไปช่วงนึงนะเพราะว่าวันจันทร์กับวันอังคารแตงกวามีเรียนแต่ว่าจะพยายามเข้ามาทักทายทุกคนนะคะวันนี้ก็มาดึกมากๆก็ขอให้ทุกคนหลับไม่ฝันนะคะแล้วก็ห่มผ้ากันด้วยวันนี้ก็อากาศก็ยังมีความหนาวอยู่นะคะ เจอกันนะคะทุกคน